สวัสดีครับผมชื่อภูผมเป็นอวตารที่ถูกสร้างจากปัญญาประดิษฐ์วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มหน้าปกคลิป YouTube เพื่อเพิ่มจำนวนผู้เข้าชั่วโมงและยืนยันตัวตนเพื่อเปิดโหมดการสร้างรายได้ เปิดหน้าต่าง YouTube จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Sign in คลิกเลือกบัญชี Gmail ของเรา ใส่รหัสผ่านจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Next คลิกที่บัญชี Google ของเรา คลิกที่แถบ Language เพื่อเปลี่ยนภาษา คลิกเลือกภาษาไทย คลิกที่ดูช่องของคุณ คลิกที่จัดการวิดีโอ คลิกที่ปุ่มรูปปากกา แก้ไขชื่อคลิปตามต้องการ คลิกที่อัปโหลดภาพปกเมื่อต้องการเพิ่มภาพหน้าปกคลิป YouTube บังคับให้เรายืนยันหมายเลขโทรศัพท์ก่อน จึงจะสามารถเพิ่มหน้าปกคลิปได้คลิกที่ปุ่ม ยืนยัน กรอกหมายเลขโทรศัพท์จากนั้นคลิกที่ปุ่มรับรหัส ป้อนรหัสยืนยันจาก เอส เอ็ม เอส โทรศัพท์จากนั้นคลิกที่ปุ่ม ส่ง YouTube ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ของเราแล้ว จากนั้นคลิกที่แถบเพื่อกลับมาที่หน้าเดิม คลิกที่อัปโหลดภาพปกอีกครั้ง YouTube จะแสดงหน้าต่างคุณพร้อมแล้วจากนั้นคลิกที่ปุ่มรับทราบ เลือกภาพปกที่ต้องการจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Open ภาพหน้าปกจะปรากฏตามต้องการขั้นต่อไปเราจะทำการสร้าง playlist เพื่อจัดหมวดหมู่ของวิดีโอคลิกที่ปุ่ม หัวลูกศร คลิกที่ playlist ใหม่ ตั้งชื่อ playlist ใหม่พิมพ์คำอธิบายจากนั้นคลิกที่ สร้าง playlist จะปรากฏในหน้าต่างจากนั้นคลิกที่ เสร็จสิ้น คลิกที่ปุ่มบันทึกเพียงเท่านี้เราก็สามารถเพิ่มภาพปกคลิปสวยๆ เพื่อดึงดูดผู้ชมให้เข้ามากดชมคลิปได้แล้วครับ คลิปต่อไปผมจะนำเสนอเรื่องการ end screen หรือลิงก์ท้ายคลิปการเพิ่มการ์ดหรือลิงก์กลางคลิป และเงื่อนไขจำนวนผู้ชมขั้นต่ำ ในการสร้างรายได้ฝากกดปุ่ม Subscribe หรือปุ่มติดตาม ด้วยนำครับ สวัสดีครับ